เฮ้ย กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ว่าอย่ามาหลอกน้องสาวกู ทั้งที่มึงมีลูกมีเมียอยู่แล้วทำไมไม่รู้จักดูแล
ที่รักครับ คุณไม่ต้องทำหรอก เดี๋ยวผมทำเอง คุณกำลังท้องกำลังไส้นะ เดี๋ยวลูกกระทบกระเทือนเอานะครับ
ฉันเห็นคุณไปทำงานนอกบ้านกลัวคุณจะเหนื่อยอยากให้พักบ้างแล้วอีกอย่างงานบ้านอ่ะก็ไม่ได้ใช้แรงอะไรมากมายป๊อบอะกลัวภูมิเหนื่อยนะคะ
อืมไม่เป็นไรเลยครับ ก็ผมอ่ะทั้งรักและเป็นห่วงทั้งลูกแล้วก็ห่วงทั้งคุณด้วย เวลาผมทำงานนะ ผมต้องมองนาฬิกาเป็น10รอบเลยนะ รอว่าเมื่อไหร่อ่ะเวลาเลิกงานจะมาถึงอ่ะ แล้วก็ ผมอ่ะ อยากมาเจอหน้าคุณ กับหน้าลูก
ภูมิคะคุณรู้ไหมว่าคุณเป็นผู้ชายที่แสนดีและดีที่สุดฉันอะโชคดีมากๆเลยค่ะที่ได้ผู้ชายอย่างคุณเป็นสามี
อืม ปากหวานจริงๆเลย สามีรักตายเลย ถ้าอย่างนั้น อืม นั่งก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ
ระวังระวังนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเอาน้ำเย็นมาให้ นั่งรอก่อนนะ
ได้เลย
ไม่ต้องทำแล้วนะ
ไม่ทำแล้ว
โอเครอนะ เย็นชื่นใจดีไหมครับ
ดีจังเลยค่ะ ฉันรู้สึกมีความสุขมากเวลาที่คุณมาหาฉัน แล้วเมื่อไหร่ คุณถึงจะเลิกกับภรรยาของคุณสักทีเหรอคะ
แป้งคะ ผมอะ อยากเลิกกับเขาใจจะขาด แต่ว่า มันต้องมีเรื่องที่รับผิดชอบเยอะ ทั้งค่าบ้านค่ารถ ผมก็ต้องรับผิดชอบหมด อีกอย่าง ทั้งบ้านทั้งรถอะ ผมก็ซื้อร่วมกับเขาด้วย จะเลิกกันที ก็ลำบากใจอะ
ค่ะภูมิ แป้งเข้าใจ แป้งเป็นแค่เมียน้อย แล้วอีกอย่าง แป้งก็มาทีหลัง แป้งคง ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปต่อรองอะไรง่ายๆหรอกค่ะ
แป้งคะ คุณอย่าพูดอย่างนั้นเลยนะ เอาความจริง ผมก็อยากจะเลิกกับเขาให้เร็วๆไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ด้วยซ้ำอ่ะ เขานั้นเป็นคนที่น่าเบื่อ ทั้งจู้จี้ขี้บ่น นี่ไง โทรมาพอดีเลยเนี่ย เดี๋ยวผมขอไปรับโทรศัพท์ก่อนนะ
ค่ะภูมิ
ฮัลโหลครับที่รัก ครับ งานกำลังยุ่งอยู่เลย ใช่ เดี๋ยวถ้า เลิกงานปุ๊บเดี๋ยวผมจะกลับไปหาคุณปั๊บเลยนะครับไม่ทะเลถลายอยู่แล้ว รักนะครับ จุ๊บจุ๊บ
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะภูมิ
ป๊อปโทรตามอ่ะ บอกว่ามีเรื่องนิดหน่อยอะ แค่หาของไม่เจอแค่เนี้ย ก็ตามให้ผมกลับไปที่บ้านอ่ะ
คุณใจเย็นนะคะภูมิ ฉันเข้าใจคุณนะ
เฮ้ยภูมิ มึงอ่ะไม่รู้สึกละอายใจบ้างเลยเหรอวะที่มึงอ่ะหลอกเมียไปวันๆแบบเนี้ย และอีกอย่างนะมึงไม่รู้สึกหัวอกลูกผู้หญิงบ้างเลยเหรอ
นี่ มึงเป็นคนดีตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ มึงไม่ต้องคิดมากเว้ย เกิดเป็นลูกผู้ชายทั้งทีอ่ะอย่าให้มันเสียชาติเกิดดิวะ
กูเข้าใจ แต่อย่างกูอ่ะคือเลิกกันแล้ว กูค่อยมีใหม่ต่างจากมึง ยังมีลูกมีเมียแต่มึงอ่ะก็แอบไปมีผู้หญิงคนใหม่
นี่ มึงอิจฉากูเหรอ
กูไม่ได้อิจฉามึงหรอก แต่กูกลัวถ้าเกิดวันหนึ่งนะเขาสองคนรู้ความจริงขึ้นมามึงจะลำบากนะว่าเพื่อน
มึงไม่ต้องห่วงกูหรอก กูอ่ะมีปัญญาเว้ยกูอ่ะสับรางเก่ง
เออ ถ้ามึงคิดแบบนั้นก็แล้วแต่มึง กูอ่ะแค่มาเตือนมึงเฉยๆ กูไปทำงานก่อน
นี่แป้ง ฉันว่าแกเลิกกับคุณภูมิดีกว่านะ แกก็รู้อะว่าเขามีลูกมีเมียแล้วอะที่ฉันมาเตือนเธอเนี่ยเพราะฉันเป็นห่วงแกกลัวว่าแกจะเสียใจที่หลัง
นี่แกมาหาฉัน เพื่อที่จะให้ฉันเลิกกับแฟนของฉันเนี่ยนะยายนนท์ ภูมิเขาเป็นคนดี เขาบอกกับฉันว่าจริงๆแล้วอะ เขาไม่ได้รักภรรยาคนปัจจุบันของเขาเลยนะเขารักฉัน และอีกอย่างนะที่เขาอยู่เนี่ยเพราะเขาต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่าง เขาเป็นคนที่ไม่โกหกฉัน เขาสัญญากับฉันเอาไว้ ว่าอีกไม่นานเนี่ยเขาจะมาอยู่กับฉัน
นั่นแหละแป้ง ถ้าเขารักแกจริงอะ แล้วเขาทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับแกหรือยังล่ะ งั้นเอางี้ละกัน ฉันจะพาแกไปดูอะไรบางอย่าง
ที่รักวันนี้อยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมเดี๋ยวสามีคนนี้ทำให้กิน
คุณอะทำงานเหนื่อยมาทั้งวันแล้วพักผ่อนเยอะๆนะคะ คุณจะได้มีกำลังไปสู้กับงานตลอดไงคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับผมไม่เหนื่อยเลย เพราะถึงแม้เหนื่อยแค่ไหนอ่ะผมก็ต้องสู้ เพื่อคุณกับลูกเนี่ยจะได้อยู่สบายไงครับ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักที่สุดเลย
ภูมิคะ
แป้ง คุณมาได้ไงอ่ะ
ภูมิคะผู้หญิงคนนี้เป็นใครคะ
เออคือ
จะเป็นใครล่ะ ก็เป็นเมียน้อยคุณภูมิไง
ทำไมคุณต้องหลอกฉันด้วย คุณรู้ไหม ฉันเจ็บแค่ไหนกับสิ่งที่คุณทำ ทำไมคุณต้องเป็นผู้ชายแบบนี้
ภูมิคะคุณอธิบายมาเดี๋ยวนี้นะผู้หญิงคนนี้เป็นใครอ่ะไหนคุณบอกว่าคุณไปทำงานคุณไม่เคยนอกใจฉันไงมันคืออะไรอ่ะภูมิ
เออ ป๊อป ป๊อปฟังผมก่อนนะป๊อปนะ
ไม่ คุณไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นสิ่งที่อยู่ตรงหน้า มันให้คำตอบฉันหมดแล้ว เราหย่ากันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคุณไม่ต้องไปเหยียบที่บ้านหลังนี้อีกคุณจำเอาไว้
ป๊อปป๊อปฟังผมก่อนป๊อปป๊อป แป้ง แป้งฟังผมก่อนนะแป้ง แป้งผมขอโทษแป้ง
ไม่ค่ะ ฉันไม่อยากฟังคำพูดที่โกหกตอแหลจากปากผู้ชายคนนี้อีก พอเถอะค่ะ คุณอย่าทำให้ฉัน เจ็บไปมากกว่านี้อีกเลยนะ แล้วอีกอย่าง ฉันหวังว่า คุณคงไม่ไปทำแบบนี้กับผู้หญิงคนอื่นอีก เราจบกันแค่นี้นะคะภูมิ คุณไม่ต้องเป็นห่วงฉัน เรื่องของเรา จะถูกลืม ไปตั้งแต่ที่ฉันก้าวออกไปจากตรงนี้
ไม่แป้งแป้ง แป้งผมขอโทษแป้งกลับมาก่อน แป้งแป้ง แป้งอย่าไปจากผมนะแป้ง นะ
เราจบกันแล้วนะภูมิ
แป้ง แป้ง
เฮ้ย กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าจะมาหลอกน้องสาวกู ทั้งที่มึงมีลูกมีเมียอยู่แล้วทำไมไม่รู้จักดูแล มึงจำเอาไว้นะ ผู้หญิงอะเพศเดียวกับแม่มึง เขาไม่ใช่ของเล่น สำหรับผู้ชายที่ไม่รู้จักพอแบบมึง